ยืนหยัดด้วยใจ
ส.กำแพงแสน ขอมอบโปรโมชั่น โปรสงกรานต์บานชุ่มฉ่ำ มากันอีกแล้ว 12 ถึง 17 เมษายน 2565 กติกาง่ายๆ ซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท รับส่วนลด 10% ซื้อสินค้าครบ 5,000 บาท รับส่วนลด 15% ซื้อสินค้าครบ 15,000 บาท รับส่วนลด 20%
กันไปทั่วแดน
โปรโมชั่นนี้ใช้ร่วมกับตารางราคามาตรฐานของบริษัทได้
ในนามสอกำแพงแส น ในนามสอกำแพงแสนอยากฝากแฟนๆทั่วแดนรู้กัน